สูงเนินบ้านฉันครับอยู่ที่สะพานหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับมาดูปริมาณน้ำนะครับวันที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับตอนนี้สถานการณ์น้ำถือว่าน่ากังวลนะครับวิกฤตแล้วนะครับน้ำล้นริมตลิ่งเข้าสู่บ้านเรือนประชาชนแล้วนะครับ และน้ำไหลค่อนข้างแรงมากเลยนะครับ ตอนที่อยู่ โอ้ ครึ่งครึ่งรถเลยนะครับ อันนี้เขาชำนาญทางนะครับไปได้นะครับแต่คนไม่ชำนาญอย่ามานะครับเพราะว่าไม่รู้ไหนคลองมันไหนน้ำครับ ตำบลโคราชตำบลบุงขี้เหล็กตำบลโค้งยางตำบลกุจิกยกของขึ้นที่สูงได้เลยนะครับมวลน้ำจากลำตะคองสมทบกับน้ำเส้นมะเกลือเก่านะครับ เราจะมีมวลน้ำจากตำบลโคราชนะครับที่ไหลลงไปจากตำบลสูงเนินเส้นบริษัทสิเกตนะครับที่น้ำมวลเยอะน้ำเยอะๆนะครับ มันจะไปบวกกันนะครับก็จะทำให้น้ำ ไหลไปรวมกันแถวๆพื้นที่รุ่มนะครับ บ้านอยู่ริมฝั่งลำตะคองก็ ยกของขึ้นที่สูงด้วย ครับสูงเนินบ้านฉันครับอยู่บริเวณชุมชนสว่างแสงธรรมนะครับบริเวณสะพานหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดใหม่อัมพรนะครับ น้ำก็เอ่อล้นตลิ่งนะครับเข้าบ้านเรือนประชาชนแล้วนะครับตอนนี้ เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลสูงเนินนะครับ กองสาธารณสุขสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็ขน ทรายนะครับให้ชาวบ้านนะครับด้านในนะครับได้รับความเดือดร้อนน้ำไหลเข้าบ้าน บริเวณบ้านนะก็เอาไม่อยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็กั้นบริเวณห้องนะครับ นี่น้ำไหลตาม ถนนออกมาเลยนะครับ น้ำก็จะไหลเข้าบ้านเรือนประชาชนแล้วนะครับตอนนี้ เริ่มแรงเริ่มสูงขึ้นนะครับบ้านมีอยู่ด้านในสทมากี่โมงครับเนี่ย
มาถึงนี่เจ็ดโมงพอดีพี่
ออกมาพาทีมงานลงใช่ไหม
เกือบเกือบ ครับผม
มีตรงไหนที่เขาร้องขอบ้าง
มีบ้านนพร ขอเต็นท์ไปแล้วพี่เหมียว
อ๋อ
แล้วก็พวกบ้านแม่จุ๋มน้าแป้น ไปยกของขึ้นครับ
ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเข้าแล้วเนาะ
ใช่ครับ
เราเตรียมความพร้อมแค่ไหนครับเทศบาล
ก็กระสอบทรายมี standby ให้ตลอดครับ
ครับ
ให้แจ้งแจ้งแจ้งมาที่เทศบาลได้เลยครับผม
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ทีมงานพร้อมผลครับผม
ครับ สะพานท่ายายเบ้านะครับ สว่างแสงธรรมนะครับชุมชนสว่างแสงธรรมหมู่บ้านตะคองหลงนะครับหมู่สามตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ น้ำไหลถึง ท้องสะพานแล้วนะครับ สี่เมตรกว่าแล้วนะครับวันนี้ เออขึ้นริมตลิ่งแล้วนะครับ ให้ดูปริมาณน้ำ น้ำค่อนข้างเยอะแล้วนะครับบ้านอยู่ริมฝั่งคลองก็ยกของขึ้นที่สูงด้วยนะครับ มวลน้ำเยอะมากเลยวันนี้ สุดท้ายบ้านฉันครับดูสถานการณ์น้ำที่ตะคองหลงนะครับท่าน้ำวัดตะคองหลงนะครับปริมาณน้ำวันที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ปริมาณน้ำค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้น้ำล้นตลิ่งเข้าไหลท่วมบ้านเรือนประชาชนในชุมชนสว่างแสงธรรมชุมชนตะคองหลงหมู่สามตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาแล้วนะครับท่านที่มีบ้านเรือนอยู่ริมฝั่งลำตะคองนะครับก็ยกของขึ้นที่สูงด้วยนะครับปริมาณน้ำค่อนข้างจะ มากพอสมควรนะครับวันนี้นะครับ